อะไร <laughs> เพิ่งตื่นสดๆแปรงฟันล้างหน้า เดี๋ยวจะมาลอง cushion ตัวนี้ดูกันนะคะ เกี่ยวไว้ตานะคะ เป็นสภาพผิวมันมี รอยสิวเล็กๆน้อยๆรูขุมขนกว้างอะไรเงี้ย วันนี้จะมาลอง cushion Grid ให้ดู น้องๆ request มาเยอะมากว่าอยากให้พี่ตาลองตัวนี้นะคะ Grid เป็นสีดำเห็นเขาว่ามันมีรุ่นสีดำกับสีชมพู ซึ่งก็ว่ากันว่ามันเหมือนกัน ต่างกันแค่สีตลับทำไมก็ไม่รู้ <laughs> เปิดพร้อมๆกันเลยนะ ยังไม่เคยได้ลองมาก่อนเลยนะ ข้างในปุ๊บออกมา ก็จะมีสติกเกอร์ปิด cushion แล้วก็ดึง แวบเอา ติดค่อนข้างแน่นเลยเนี่ย อันนี้เหมือนเป็นฟองน้ำ อ๋อ นี่ไง ออกมาแล้ว ออกมาดูนะคะ นี่แล้วจะมาลองบนหน้ากันเลยดีกว่าว่ามันจะไปกันได้กับผิว NC 40 ไหม อันนี้ที่อาตาเอามาลองเนี่ย ไม่รู้อ่ะเขาไม่ได้เขียนที่ตูดอ่ะอันนี้ไม่ได้เขียนเขาอาจจะมีเบอร์เดียวมั้งแต่ก็เลยแบบ ก็เลยซื้อมาลองอ่ะ ปาดดูหนึ่งทีรู้สึกว่าน่าจะขาว อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาปาดให้ดูครึ่งหน้านะคะว่า ขาวสุดจริงๆ เหมือนเนื้อ cushion มันเป็นสีขาวไปเลยอะพอดูเนี่ยมันเป็นเนื้อแบบสีครีมใช่ไหมเวลาปาดลงบนหน้ามันเนื้อมันกลายเป็นแบบ ขาวไปเลย มันไม่ได้ดูเป็น เนื้อสีครีมสักเท่าไหร่เลยอะ พยายามแบบ แต้มบางๆนะ มันไม่ใช่แค่ขาวอย่างเดียวมันเทาด้วยอะ โอ้ยเสียเงินไปกับอะไรแบบนี้แล้วซื้อแพงด้วยนะ จำไม่ผิดนะไม่รู้หลังกล่องเขาเขียนว่า 1,290 บาท แต่ว่าจริงๆไม่ใช่ 1,200 หรอกซื้อมาแพงอยู่เหมือนกันประมาณ600ได้อะ แล้วก็ใช้ไม่ได้อีกแล้วซ้ำรอยเดิมถือซะว่าไอตาพลาดไปแล้วคนอื่นจะได้ไม่ต้องไปพลาดตามนะคะ monotone มากเลยขาวดำขาวดำ <laughs> คือแบบสีต่างกันมากมากๆเลยแบบมันไม่ใช่แค่ขาวลอยอย่างเดียวแล้วมันเทาด้วยนะเนี่ยพยายามลงแบบไม่เยอะไม่เยอะด้วยนะ เพราะว่า เดี๋ยวจะมีคนว่าแบบพี่ตาทาเยอะมันก็ลอยสิอะไรเงี้ยคือไม่ได้ทาเยอะ พยายามเกลี่ยให้มันแบบทั่วๆด้วยนะแล้วรู้สึกว่า cushion เขาปกปิดน้อยมากเลยอะปกปิดแบบแทบจะไม่ปกปิดเลยอะ เนี่ยอย่างแบบอย่างเข้าใจว่าสีมันขาวไป หรือว่าเราแบบเราก็ดำด้วยแหละเราก็ผิวเข้มด้วยแหละแต่เรื่องความปกปิดเวลาส่องดูแล้วอะรูขุมขนยังเหิบเลยดูดิ ยังเห็นรูขุมขนเห็นกระเห็นรอยอะไรชัดเจนมากเลยแบบ แทบไม่ปกปิดเลยอะตอนนี้นะคะจากตอนแรกที่ก่อนทาหน้ากับคอเป็นสีเดียวกันตอนนี้นะคะหน้ากับผมเป็นสีเดียวกันแล้วค่ะมันเทาไปเลย ไอตา NC 40ไม่รอดและดูทรงแล้วนะ NC 30ก็น่าจะไม่รอดน่าจะแบบต้องขาวมากกว่านั้นถึงจะทารอดเพราะว่ามันขาวมากจริงๆนะมัน แบบมันเป็นสีขาวไปเลยอะ ทาสักพักแล้วยังไม่เห็นความที่ว่าจะแบบ blend ไปกับผิวอะไรเงี้ยเพราะว่าบางแบรนด์เขาจะชอบพูดว่าเขามีนวัตกรรมการปรับสีผิวเข้าได้กับทุกสีผิวอะไรเงี้ยไอ้ตาก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกเพราะว่าคนสีผิวคนเรามันแตกต่างกันมากถ้ามันทาแล้วมันปรับได้แบบไปจนถึงเข้มสุดสว่างสุดมันก็คนเราก็ไม่ต้องซื้อรองพื้นใหม่กันแล้ว ไอ้ตาไม่เคยเชื่ออะไรกับคำนี้แล้วรู้สึกว่าพอทาแล้วมันก็แบบไม่ได้มีความปรับสีผิว blend อะไรเลยลอยยังไงก็ลอยอย่างนั้นเทายังไงก็เทาอย่างนั้นนะคะปกปิดน้อยมากเลยนะนั่นแหละแล้วก็แพงด้วยมาลองให้ดูนะคะสำหรับคนที่ผิวเข้มอย่างตาคิดว่าใช้แล้วก็ไม่น่าจะรอด <laughs> แต่ถ้าใครที่ผิวขาวๆสาวๆที่ผิวขาวที่อยากจะได้ลุคแบบบางๆเบาๆไงก็ลองดูละกันคิดว่ากันถ้าผิวขาวแล้วก็ผิวแบบไม่ต้องการปกปิดมากก็น่าจะโอเคอยู่นะคะสำหรับตัวนี้ cushion ของ Grid ถ้าใครอยากให้ตาลอง cushion ลองแป้งตัวไหนอีกนะคะคอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย